အားလုံးဝမ်းမြောက်ပါခင်ဗျာ။ဒါနာမည်တော့ငါထွေးဖြစ်ပါလေ။ตาလေเอ้ยสนีสู้อะยัง चित က်ตา။สนีมาเปกวย။มิมี่มิมี่มิมี่เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเจนน่ะบ่ဖြစ်ตาละเปียวลิมิมี่ဟုတ်ပြောได้หยาရှိတယ်။เปียวลิงหาตา ियत ဟူလင်းဟူตาလေตริษณลิဝဲละ โตเลิกไล่แบบี้แล้วต่างเวลาเลยเนบะไม่มี่าอาข้าวเนบะป้าอาข้าวเน่เขาเดมีอ่ับยาไม่รีเรี่เอ๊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 เิรี่เอ๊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 อชพารเ่บ่น้อแท้นะกวางอ่ะดูน่ารีเอ่ยยงเลิจอ่ที่ไอ้ตู้นี่นี่อาะลิ แต่อ้ลงเนนแต่ใน,นสุญญานล่าเวเอแต่ไม่ไม่ไม,ม่มีเรายากลดบแต่เรื่อุยมชต่อไหมจะมีรู้เองเอ่ะเะ๊ะทำไตายหรแต่เรื่อนี้เวลา,ามีอะไเลยอองานม่เลยอ,อ่ะรอเวยบไซนสิเลยเวยบปซนงั้นยิบลิจัด่าลูกมาสิฮะ ဖိဖာတီးလို့လေအဖက်မြွေလာတဲ့အတော်လေးကြီးလုံးလေးကြီးအောင်လေကဲပါဒီလိုမျိုးလက်ထွေရုပ်လေးလိုချင်တော့မင်းတို့ဘရက်ကစ်မှရနေပြီနော်တီ